สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับผมเจมส์ลาลีก้าเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับในช่วง LALIGA UPDATE เรื่องราวข่าวคราวความเคลื่อนไหวของวงการฟุตบอลสเปนวันนี้จะชวนคุณผู้ชมคุยถึงเทคนิคการเช็คล้ำหน้าของบาร์เซโลนานะครับต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ครับการเช็คล้ำหน้าของบาร์เซโลนาเป็นที่พูดถึงอย่างมากเพราะว่ามันได้ ผลการแข่งขันนะครับที่ยอดเยี่ยมแล้วก็สามารถดักล้ำหน้าคู่ต่อสู้ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำถึงตรงนี้ครับบาร์เซโลนาคือทีมที่เช็คล้ำหน้าได้มากที่สุดในลาลีกาและถ้ารวม 5 ลีกใหญ่ของยุโรปบาร์เซโลนาก็ยังครองอันดับหนึ่งของทีมที่เช็คล้ำหน้าได้มากที่สุดนะครับ เทียบจากทุกๆทีมจาก 5 ลีกใหญ่ของยุโรปบาร์เซโลนาครองอันดับหนึ่งด้วยการเช็คล้ำหน้าคู่ต่อสู้ไปแล้วทั้งสิ้น 86 ครั้งเฉลี่ยแล้วนะครับอยู่ที่ เกมละ 6.2 ครั้งนะครับก็ต้องบอกว่าสถิติสูงมากทิ้งห่างอันดับที่ 2 ซึ่งก็คือปาม่าในกัลโช่เซเรียอาอิตาลีปาม่าเช็คล้ำหน้าคู่ต่อสู้ได้ทั้งสิ้น 43 ครั้งเฉลี่ยแล้วอยู่ที่ 3.58 ครั้งถือว่าอันดับ 1 ของบาร์ซ่ากับอันดับ 2 ของปาม่าห่างกันค่อนข้างชัดเจน อะไรคือเทคนิคสำคัญที่ทำให้การเช็คล้ำหน้าของบาร์เซโลนามีประสิทธิภาพสูงมากนะครับอันดับแรกเลยครับก็คือเรื่องของการยืน line defense นะครับบาร์เซโลนาในยุคของฮันซี่ฟลิกเนี่ยยืน line defense สูงมากค่าเฉลี่ยแต่ละเกมครับแนวรับหรือว่า back four ของบาร์เซโลนาเนี่ยจะยืนไลน์สูงอยู่ที่ 65.3 เมตรห่างจากเขตประตูของตัวเองนะครับเทียบกับยุคของชาบีเอร์นันเดสซึ่งยืนโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 55 เมตรเท่านั้นก็ถือว่าต่างกันค่อนข้างมากนะครับทีนี้เมื่อยืนลายสูงถึง 65.3 เมตรโดยค่าเฉลี่ยแล้วเนี่ยนะครับ มันช่วยอะไรครับอันดับแรกเลยก็คือมันผลักให้กองหน้าฝั่งตรงข้ามก็ต้องยืนอยู่ห่างจากกรอบเขตโทษของบาร์เซโลนาด้วยเช่นเดียวกันนะครับการที่ยืนสูงทำให้กองหน้ายืนห่างจากกรอบเขตโทษของตัวเองมากขึ้นแล้วเนี่ยก็ยังทำให้กองหน้านั้นเกิดความลังเลสับสนไม่แน่ใจครับในการคำนวณตำแหน่งการยืนและจังหวะการวิ่งของตัวเองว่าจะอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องและไม่ล้ำหน้าหรือไม่ผิดกับการที่ฝ่ายแนวรับยืน line defense ค่อนข้างต่ำจะทำให้ กองหน้าของฝั่งตรงข้ามสามารถที่จะคำนวณระยะห่างจากปากประตูของ คู่ต่อสู้ได้ง่ายมากขึ้นการยืนในลักษณะแบบนี้จะต้องอาศัยความพร้อมเพรียงกันอย่างมากนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะทำได้เนี่ยจะต้องมีการซักซ้อมอย่างหนักหน่วงเลยไม่ใช่เพียงแค่ back four เท่านั้นแต่ยังหมายถึงผู้เล่นในตำแหน่งอื่นโดยเฉพาะในแผงกองกลางครับเทคนิคสำคัญอีกอย่างหนึ่งของบาร์เซโลนาในยุคของฮันซี่ฟลิกในการที่ทำให้พวกเขาเช็คล้ำหน้าได้อย่างมีประสิทธิภาพมากก็คือการยืนลายของแผงกลางครับ อย่างน้อยๆ3คนครับในแผงกลางของบาร์เซโลนาเวลายืนลายในจังหวะที่ กำลังจะ เช็คล้ำหน้านะครับในฝั่งที่คู่ต่อสู้กำลังครองบอลกำลังจะโจมตีเนี่ยนะครับ ลายของแผงกองกลางอย่างน้อย3คนครับจะบีบเข้ามาเหลือระยะห่างจาก แผง back four ของตัวเองเนี่ยนะครับเพียงแค่ระยะประมาณ 4-5 เมตรเท่านั้น พื้นที่ตรงนี้ครับจะทำให้คู่ต่อสู้กังวลไม่กล้าที่จะเข้ามาเล่นในพื้นที่นี้เพราะว่ามีผู้เล่นบาร์เซโลนาอย่างน้อย7คนและพื้นที่ค่อนข้างแคบนั่นเป็นการบีบให้ คู่ต่อสู้ต้องจ่ายบอลจาก แนวหลังแผงกลางที่บาร์เซโลนายืนติดกับแผงรับของตัวเองนะครับ พอต้องถอยไปอีกเนี่ยนะครับทำให้การเปิดบอล เกิดขึ้นจากระยะไกลมากขึ้นเมื่อเกิดขึ้นจากระยะไกลความแม่นยำก็มีน้อยครับนี่คือหนึ่งในเทคนิคสำคัญอย่างไรก็ตามอีกหนึ่งเทคนิคสำคัญก็คือตัวสุดท้ายที่จะดันลายครับ แผง back four ของบาร์เซโลนานะครับโดยทั่วไปเนี่ยนะครับก็จะมี แบ็คขวานะครับชูสกุงเด้แบ็คซ้ายอเลคันโดบาลเด้เซนเตอร์ก็คืออินิโกมาติเนสแล้วก็ทางด้านของเปากูบาซี่เทคนิคก็คือ3คนจะยืนในลายเดียวกันอีก1คนจะยืนต่ำกว่านะครับ3คนที่ยืนอยู่ในลายเดียวกันก็คือทางด้านของชูสกุงเด้อินิโกมาติเนสแล้วก็อเลคันโดบาลเด้หรืออาจจะเป็นเคลาดมาตินในบางเกมนะครับส่วนคนที่ยืนต่ำที่สุดก็คือเปากูบาซี่ซึ่ง คนนี้นะครับคือกุญแจสำคัญในการเช็คล้ำหน้าของบาร์เซโลนาว่าได้ประสิทธิภาพหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการอ่านจังหวะเกมของเปากูบาซี่ยกตัวอย่างเช่นในเกมกับ เรอัลมาดริดในศึกเอลกลาซิโกที่ซานติอาโกเบนาเบล บาร์เซโลนาดักล้ำหน้ามาดริดได้อย่างเป็นกอบเป็นกำโดยเฉพาะกับเคลียน เอ็มบัปเป้คนเดียวเนี่ยล้ำหน้าถึง8ครั้งด้วยกัน เปากูบาซี่มีการอ่านเกมที่ค่อนข้างดีมากนะครับเขาจะยืนห้อยต่ำที่สุดในบรรดาแผงรับทั้ง4คนและจะยืนใกล้ๆกับทางด้านของเคลียนเอ็มบัปเป้และในจังหวะที่บอลของมาดริดมาถึง ผู้เล่นที่พร้อมจะจ่ายบอลเข้าทำซึ่งเขาประเมินว่ามีโอกาสสูงที่จะเป็นจูดเบลลิงแฮมในแต่ละ play และเมื่อไหร่ก็ตามที่บอลมาถึงจูดเบลลิงแฮมการเคลื่อนที่การอ่านเกมของเปากูบาซี่จะเริ่มเลยนะครับเมื่อบอลมาถึงจูดเบลลิงแฮมเปากูบาซี่จะอ่านเลยครับว่าเบลลิงแฮมจะจ่ายในจังหวะแรกหรือจ่ายในจังหวะต่อมาเขาจะขยับเข้ามายืนอยู่ในระนาบเดียวกันกับทางด้านของเคลียนเอ็มบัปเป้และเมื่ออ่านว่าทางด้านของจูดจ่ายเมื่อไหร่เขาจะดันขึ้นทันที ไปอยู่ในระนาบเดียวกันกับ เพื่อนร่วมทีมในแผง back four อีก3คนนั่นทำให้เคลียนเอ็มบัปเป้ซึ่งถนัดอย่างยิ่งครับในการชิงจังหวะกับ line defense ของคู่ต่อสู้เนี่ย ถูกกับดักล้ำหน้าเล่นงานเข้าอย่างจังนะครับนี่คือ เทคนิคนะครับการเช็คล้ำหน้าของบาร์เซโลนาในยุคการฟิกแบบคร่าวๆยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะครับทั้งเรื่องของการ pressing ที่เข้าช่วยนะครับใน การทำให้คู่ต่อสู้นั้น เล่นในพื้นที่แคบและมีเวลาในการตัดสินใจน้อย ซึ่งตรงส่วนนี้ก็ทำให้การจ่ายบอลเกิดความแม่นยำน้อยลงด้วยครับ